สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้เราคงจะไปซื้อสับปะรดที่ไร่สับปะรดนะคะ แล้วก็มะม่วงขนุนอะไรมีหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ต้องผ่าน ทุ่งนาไปด้วยนะคะ ต้องเดินทางไกลนะคะ เขาใส่รองเท้าวัวบูทมา น้องคำพูไม่ใส่นะคะ คือน้องคำพูชอบกินขนุนมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่านะคะ ก็เลย ไปดูที่ไร่เขาเลยนะคะ ว่าสุกไหม เพราะ หมีมาเตะ ไปกับน้องหอมโนนแล้วก็แม่น้องหอมโนนนะคะ ช่างเนี่ย ท้องเงินขาวๆนี่เนี่ย
นี่หลักคนนี้คนคนคน
ของลายของเอาไปใส่
อ๋อ นี่นะคะ จะผ่านทุ่งนาไปเดินไปไกลเลยนะคะ
ไปโทรมาคืออัน
กว่าจะถึง สวนสับปะรดนะคะ วันนี้คือจะไปเที่ยวสวนสับปะรด
เอามาสอนยาบุญงาเขาพูดกับเรา
ฮะ
โอ้โหมาชวน
ใครอ่ะ
ไหน
บุ้งมาอะไรเหรอ
จังมีป้าเนาะไอ้นี่
เอา เน่ปอสุขไข่ก้าหอยนี่ ไว้นักกัดไก่หน้าอันนี้นี่หน่อยน้องหล่ะค่ะ
มันจะยากอ่ะ
ใช่ เขาก็กินเป็นขกเป็นผัก
มือหมดอีกก็ไม่ทันเลยนะคะ2-3 วันนะ มีขึ้นตู้สอนมีขึ้นไปเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงได้แล้วนะคะไร่สับปะรดแล้วก็มะม่วงเต็มเลยนะคะไปเลยไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะคะ ว่าจะให้ถ่ายในไร่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือมาถึง เขตนอกไร่แล้วนะคะ
อยู่เมืองหลวงเลย
เจ้าของก็กำลังแสงมะม่วงอยู่เลยนะคะ เจ้าของเขาอนุญาตให้ถ่ายนะคะ ตอนนี้ นี่วิวดีมากมีหนองด้วยนะคะแถวนี้
โอ้ยอันนี้นะเลยใหญ่แค่ นี่เป็นของข้างใน
พักเขียว
อ๋อผักเขียว
พักทอง พักทองนี่คือมะแพง
ผักทองมีมะแข้ง
โอ้ยกขัง <laughs> นี่ โอ้ อยากมีน้องแบบนี้สักโลกหนึ่ง <laughs> จะได้ปลูกผักแบบนี้ริมหนอง
อย่าพักอย่าพัก
แล้วปลูก ต้นผลไม้ นี่คือแตงนะคะ เจ้าของเขาให้เก็บแล้วเดี๋ยวเขามาคิดราคามันนะคะ ว่าจะขายเท่าไหร่
มาค่าตลาด
คนน่าจะเอาว่าเหมาซื้อไปขายตลาดตอนเย็นนะคะโน่นเนอะโหมีฮันเลยเนาะ
คนมาจะเอามาขายตลาดเนาะ
แตงกวา แตงกวา ภาษาขืนเรียกแตงสั่ง อันนี้คือเราจะไป
จะไป
หาสับปะรดนะ
เฮ้ยคนออย
ตกใจหมด <laughs> ที่เราว่า คิดว่าหนอนที่มันเป็นขนอะน่ากลัว นี่นะคะก็
ตามมา
เจ้าของเขาให้ไปเก็บเองนะคะสับปะรดคือเจ้าของเขา แก่แล้วนะคะ อู้ นี่ ไปทางเนื้อบนทางละ ลอยชัน อึด โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมีต้นขนุนนี่ไงต้นขนุนเต็มเลย อยากได้ขนุนอะ เราไปดูขนุนก่อนไหม
อืม ก็ไข่เขียนไข่กินไปหมดซื้อ มาซื้อนั้นมาติดเข้ามาแหว่งเอียงนะ
เจอ เพราะเป็นผลไม้ที่ชอบ
อืม
ระหว่างขนุนกับทุเรียนนี่คือเลือกขนุน
เฮ้ยนี่ไง กว่าจะขึ้นมาได้
เหนื่อยเหนื่อยมากเลย นี่ไงลูก
ไม่สุกไหมเฮ้ยตัวนั้นสุกเลย
ตัวไหนอะ เฮ้ยตัวนั้นแตกกันนี่นะ
นี่
เฮ้ยน่าจะสุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้วแน่นอน
อืม
นี่ เอา นี่ไงสุกจนแตกเลย เดี๋ยวเจ้าของเข้ามาก่อนนะคะเลยค่อยให้เขาเก็บให้นะคะเพราะแค่เหนื่อยมากเลย นี่สวนขนุนเต็มเลยที่น้องขโมยยังมาก็คืออยากกินขนุน เพราะสับปะรดกินมา นาน นานมากแล้ว
ในหมู่บ้านเราก็มี
ใช่ในหมู่บ้านเราก็มีขายนะคะก็คือ อันนี้เจ้าของเขาจะเคยเป็นคนหมู่บ้านปกนื้อนะคะเจ้าของเขาอนุญาตให้ถ่ายถ่ายเลย นี่อันนี้ตอนยังเหรอ
กุกเอ๋
จมกุก อันนี้ภาษาขืนเรียกจมกุกนะคะภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้
ถ้าใครเห็นอย่างนี้ก็กินได้
นี่ยังไม่สุกนะคะ เหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยสุดๆผลไม้อะไรมีเต็มเลยนะคะถ้ามาที่นี่คือได้ซื้อผลไม้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโคพาชมต้นสับปะรดนะคะ เหนื่อยมากพักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะมียอดออกมาเต็มเลยนะคะ วันก่อนน้องคำพูมาซื้อสับปะรดยังเขียวอยู่เลยนะคะ วันนี้คือสุกแล้วนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นเลขอะไร วิวตรงนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่นี่จะเห็นหมู่บ้านปกเหนือไร่ชัดเจนเลยนะคะ เห็นพระธาตุของเหนือรอด้วยนะคะ เหนือรอเหนือนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้มัน อันนี้มันอยู่แก้วที่ไปอะ
ฮะ
นู้นอันนี้มันอยู่แก้วที่ไป
ทุ่งนาเขียวสวยงามเลยค่ะ เห็นขนุนสุกอีกแล้ว นี่นะคะ ไม่กล้าเลยไป เดี๋ยวให้เจ้าของมาดูว่าสุกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเสียงแบบนี้สุกไหม
เอาออกก่อน <laughs> แอบกินก่อน <laughs> แบบเนี้ย
ไม่
นะ
เหมือนไม่สุกอ่ะ
ถ้าเอามีดมานี่แอบกินได้นะ
ได้อยู่
แต่นี่มันจะมียาง
ไปเราไป ลองไปหา เขา ไปหาแม่เธอ หน่อย <laughs> ขึ้นมาหาสับปะรดแต่ไม่ได้สับปะรดสักลูก เดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาเด็ด
เขาไม่กล้าเอา
นี่ตรงนี้ก็สุกนะ <laughs> สับปะรด หักไปได้ นี่นะคะ ได้หนึ่งลูก เดี๋ยวเขาว่า ไปเอาสับปะรด ไม่ได้สักอันอย่างนี้ นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ สับปะรด ที่เชียงตุงเขาจะเรียกว่าภาษาคืนนะคะ เรียกหนาดหนาดค่ะ หมากหนาดนี่คือเป็นไทยใหญ่นะคะ คือน้องคำพูเป็นไทยคืนนะคะ ก็จะพูดแตกต่างกันนิดหนึ่งนะคะ ภาษาก็จะเป็น ภาษาขืนกับภาษาไตหลวงนี่คือไม่เหมือนกันนะคะ
หอมหอมแบบนั้น
เออหอมขนุนมากเลยต้นไหนสุกอะ
เออ หิวอยู่พอดี
เหมือนไม่ใช่เมื่อกี้อะ
เหมือนอยู่ ทางนี้นะ
ใช่ ใช่แถวๆนี้ นี่วิวสวยมากเลยได้ค่ะ สับปะรดแล้วนะคะ น้องหอมลดลงไปแล้ว มีกระท่อมด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ ไม่ได้อะไรลงมาเลยค่ะ ที่เขาปูเอาสับปะรดมาหนึ่งลูกนะ ลงมาลงมาแหละร้อน
ตอนนี้คือเจ้าของเขา
เฮ้มานี่ล่ะ
ก็หันหลังนู้นนะ
เฮ้ยนี่ดูอันน้อยๆทำให้เขาขายเหอะฮะ
อันนั้นใส่กาอันปุ่นนะจันนะ
นิ่ใจนิ่ใจนี่ก้อยนี่ก้อยนี่มันนี่ก้อย
มันเข้ากันอ่ะ
อันนี้มันงามนี่เนี่ย งามกว่าเฮ็ดถูกอ่ะ
เออใช่หรอฮะ
งามเลย กูก็สามารถขายถูกเนาะมาไว้ก็กินเชงเนาะ
อันนี้คือกองมะม่วงกองละ1เฮงค่ะ
เออเขาถึงเอาแต่ให้อีกเลยนี่มันจะว่าอันงามงามอันเฮามันใจนี่
เขาทำเป็นกองไว้ ไม่รู้ว่ามีกี่ลูก โกยก็ในกระเฮือนนะ
ตัวไหนตัวเนี่ย
เอ อเออเฮ็ดมานี่เนาะ
มีคุยนะมาทานเลยยะ
ให้เดี๋ยวเอาบูมาเก็บใส่ไว้กันเดียว
ทานเลยอะ
เออก็ หนึ่งสอง
เออฮะอันนี้สองนี่
ก็ สองสามสี่
ห้าอ่ะเออ
ห้า
เออ
อันนั้นมันใส่ดูเนาะ
นิ่ใจนิ่ใจนี่ใจนี่
เออ พักได้ละกัน เนาะ
เอามึงบาเออใช่
เออพักก็ได้เนาะมันอื่นเนาะ
ตอนนี้คือเจ้าของเขาปอกให้ชิมนะคะ
เฮ้ยหมด
อันนี้คือมะม่วง อร่อยมาก เป็นไง
มันเป็นสังนะมันสุกเลย
อร่อย
ก็เป็นอุ้มแก๊บแมงอ่ะเหอะลังงูนะ
มันเป็นสังอีหลาน
หวานมากหวานมากๆ
มึงบอกตัวเนาะแค่ บ้านมึงบ้าน
เจ้าของเขาใจดีมากๆ
ตีล่ะ
อืม
เลยนะคะ
เรื่องนมอยู่เนาะ แมง
อารมณ์กุยนี่ไปถอดของไปแล้ว
อันนี้มันหลงสองเหงเนาะอันนี้เหงเนาะสามเหงเนาะ
เออ เออ
นี่คือสับปะรด
เออ
มันเต้นนี่ห้าปากเนาะ
ทำเฮงหาเตียงเออ
สามเหงห้าเนาะ
เออ
อร่อยมาก
มะม่วงก็หวาน
อร่อยทุกอย่างเลย
สับปะรดก็หวาน มาถึงที่แล้ว
เออ เออเออเออ
อร่อย
สามเหงห้า
อืม
กล้วยก็มีมะม่วงก็มี สับปะรดก็มี ขนุนก็มีผลไม้เกือบทุกอย่าง
อืม
หวานว่ะ
เออปัน
ปันหวัด
ใจดีอ่ะ
เออ เนี่ย
เออวงอ้วน
เออปันมาสิ
อันกูเนี่ยใส่กิน
เจลลี่เหรอ
กูใส่หากู
นี่เจ้าของเขาให้มะม่วงแถมอีกเลย
เอออีหลานเอาทาง
บอกกะอันชุกมาเอาเอานะ
เออ นี่เนาะทุกคนมันแต่นี่
โอ้ชีบอกฮักกันไง
แค่จิ้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาถึงบ้านยังไง
อ่าค่ะ
จะกลับได้ไง
เอาไปโก้เหี่ยวสิ อันเอียอีหยาให้อีบริเฮงไหม
นักอะ จะเอากลับยังไงวะ
Ừ nào kép thấy vào ăn ngám à
อุ้ยไม่ได้
ระวังระวัง
มันไม่ได้หรอก
อืมเอาซ้ำหน่อยต้องปุ่นเหรอ อืม ถอดรองเท้าเลยเหรอ
กลัวมาก ลอยมันสัน เย้ ได้สักที
ไม่ได้เหรอ
ฮัก
มานะงานผลนี่เหรอ
หนึ่งสองสาม
นี่
อ๋อ
คิดว่าไม่เป็นเหรอ
อ๋อ
สองสาม เกี่ยวกับ เฮ้ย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  หางมันสื่อเนาะ
อืม
อ๋อ นี่เขาจับแบบนี้ บิด บิดแบบนี้ หัวเราะเลยไม่มีแรงเมื่อกี้นี่มีแรงใช่ไหม
อ๋ อ ใช่
ปึ๊ดอย่างนี้เลย
อันนี้มันเขียว
ใช่ เขียวก็อร่อยนะ
อืม
มองสิตั้งเป็นเนาะเนาะชัว
โอ้เจ้าต้มเมื่ออย่าง
ไม่
ไม่
โอ้ผมมองเขาสิ
นี่นะคะสวนสับปะรด มันลอยเป็นซันมากเลยดูแม่น้องหอมน้อย นี่นะคะแม่น้องหอมนนท์ สับปะรด ลอยซันสุดๆเลย นี่ ลงไปแทบไม่ได้เลยลงไปไหม
ไม่อะ กลัว
น้องหอมนนท์ไม่ไหว ไปเราไปเอาฝั่งนู้น
เอาให้ปะนางแหละเข้ามาเขาก็ผมไม่เข้าเลย ยินจ้ะ
ตอนนี้ก็หักกลับนะคะคนน้า
ยินจ้ะเลย
ซื้อแตงนะคะ แม่น้องหอมนนท์เขาจะ ต้องเขาซินนะคะก็คือ <laughs> ต้องซื้อผลไม้เยอะนะคะ สินนี้เขาจะเอาไปทำบุญนะคะ เป็นไงหอมนนท์
นักสิ
ชิวๆไม่ชิวเหรอ
ตอนมานี่ชิว
นี่นะคะน้องคำพูก็ได้ซื้อสับปะรดแล้วก็มะม่วงขนุนนะคะ หนักมากเลย ประมาณ10 โลกว่านะคะ ตอนนี้ หนักสุดๆคือยอดมะม่วงก็เอาไปต้มผัดนะคะ เจ้าของเขาให้ ก็เอามาตอนนี้คือจะข้ามแม่น้ำยังไงไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้มันว่าจางคนตั้งอยากไปอย่างนี้มันนั่นเขาขายไม่มีฐานเสียในน้ำในรังน้ำข้างนี้
ยากมากเลย
คุณเนี่ย
โอ้ จาง เอาละกันสิ
จางนอน
ขากันนะ โอ้ ตั้งมีหล่อหน้านะข้างหน้าข้างหน้าโอ้
ยำไหมอ่ะ
ข้างไหนอ่ะ
ยำไหมอ่ะยำเนื้อไหมอ่ะ
มันเหมือนต้องว่าเหมือนก่อน
ยำอันยังไม่ยำซื่อๆหรอเออยำปลาทั้งอันเนาะ
เอาที่เนี่ย
ทีนี้เหลือฉันแล้ว <laughs> ฉันจะข้ามยังไง
ของเขาช้ำอ่ะ
นี่นะคะทุกคน เขาสองคนไปไกลแล้วแม่น้องหอมนอนกับน้าน้องคำพูนะคะ ดูเราสองคน หนังไว้เธอ
เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว
นี่ ขนุน นี่ก็คือ สับปะรดแล้วก็มะม่วง แล้วก็ยอดมะม่วง <sighs> เหนื่อยสุดๆ
จะไปยัง จะไปยัง
แบบสิ ยังพอใจอยู่เลย มันเห่อเห่อไม่ม่อยอยู่เลย นี่นะคะ จากที่เราไปเอามาจะไปอยู่ข้ามผังแม่น้ำไปตรงนี้นะคะ หมู่บ้านน้องคำพูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไกลไกลมากๆเลย อยากกินนะคะ อยากกินก็ต้องลุยเลยค่ะ
ตอนมาไม่ไกลหรอก
ตอนมานี่คือชิวๆสบายๆมากเลยค่ะ รูนาง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยๆเดี๋ยวเราไปพักที่บ้านดีกว่า ไปเดินทางต่อ
ยังไง
มาไป
เอาวินไม่ใช่สิ
เอา เปลี่ยวไปตรงไหน
ต้องลองไปกันหน่อยพี่ขึ้นมาแล้วเอาทำไมมันเงงจีอ่ะ
อะไรอะ
เอาทำนักไปเหรอ
ก็ว่าเขาเจ็บมากเนี่ยตอนนี้น้องขบกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่สับปะรดและแตงกวานี่เขาให้นะคะเขาน้องขบไม่ได้ซื้อนะคะเขาให้ค่ะ อันนี้คือมะม่วงนะคะหนึ่งเหงจานเองนะคะได้เยอะมาก15 ลูกนะคะเดี๋ยวก็เขาให้อีกหลายลูกมากเลยจำไม่ได้ เยอะๆมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็ขนุนนี่นะคะขนุนนี่คือ น้องขมูกับน้องหอมนวลจะแบ่งครึ่งกันนะคะเพราะว่ามันมีลูกเดียวนะคะอยากกินทั้งสองคนเลยนะคะ อันนี้เหง5จัดนะคะเหง5จัดก็ กี่บาทไทยนะ สาววาก็เฮง เอสเนี่ยสาววานะเฮงสอง เหรอ
Ừ.
สาววาเฮงสอง น่าจะ20กว่าๆนิดๆนะคะ ประมาณ23 บาท24 บาทประมาณนี้ ประมาณ25 บาท ใช่ ประมาณ25 บาทนะคะ5 บาทก็คือ300จาร์ดนะคะ20 บาทก็1,200จาร์ดนะคะนี่1,500จาร์ดก็ใช่ค่ะ25 บาทนะคะ นี่ค่ะหอมมากเลย ลูกใหญ่อยู่นะคะประมาณกิโลกว่า กิโลมี กิโลไป2 กิโลประมาณนี้เนี่ยประมาณ2 กิโล ก็คือหับออกมานี่คือหนักสุดๆนะคะเมื่อกี้เกือบจะไม่ถึงบ้านแล้วนะคะพักนี่คือหลายที่มากๆเลยค่ะ หนักหนักแบบหนักสุดๆเลยนะคะประมาณ20 โลกว่าๆนะคะน้องขโมยแบกมา นี่นะคะรอน้องหอมนวลมาแบ่งขนุนกันนะคะ ตอนนี้คือผ่าครึ่งนะคะจะแบ่งกัน <laughs> กับคนนี้ <laughs> คืออยากกินนะคะมีลูกเดียวก็แบ่งกันนะคะคนละครึ่งนะคะ
แบ่งยังไม่เป็นอีก
<laughs> อ๋อ โฮมมันก็มีหลายเหมือนกันอะ
อืม
Phá khử ở đây cả cả cái ngàสังกาเที่ยวโล
อยากเด้อ
จ้อง
กากันกา มันก็เอาขึ้นหมดเลย
เนี่ยเหรอ เอ๊ะ
จังกิโลเตอร์
ต้องสวยสวย
ไปเลยไปเลย
จะทน ยามมันเตอร์
ไม่มียาให้ร้ายแต่พวกน้อง
อืมอันนี้ไงกะ
หืม
อันนี้ใหญ่ก็อะไรอะ
สั่งเถอะ
กากันเหรอ
จังเตย
สั่งเถอะสั่งมันถูก
อ่ะกากะกากะ
จังเตย
กากะกา
สั่งมันถูกอ่ะ
ไปสั่งกิโล
เราไปขาย
มาสองบัว
หอมมากเลย
โอ้ใส่แบบนี้จะเนี่ย
เออ
เอาไปไหน ซื้อมาใส่
อันเอาออกไว้ แบตเตอรี่ไม่มีก็เลยเอาออกไว้
2 โลเฮ้ย
เฮ้ยทำไมได้เยอะจังอะ
2 โล ตายให้กิน
2 โล
อืม
ออกด้วยตัวนี้ฟังไป
โอ้
โอ้
โอ้กะก็
เป๊ะเละเลย
นักเลยอินเลย
เออ
อืม
จอนั้นเหรอ
อืม นี่อะไรอ่ะ
นี่ได้กินแล้ว
เยี่ยมอ่ะ
<laughs> หอมมากเลย
ใช่ หอม
เนาะยางตังนะต่อ
อืมเวียงละอ่อนเข้านะ
เยิ้มๆเออ
มันออก
ไป ขึ้นไปวันๆได้กินแล้ว <laughs> ได้กินแล้วเย่ นี่นะคะได้กินแล้ว
เออเออnhóc nó nhóc kia vào nhóc luôn nó
ทีวี
thẳng thì nòng nghĩ này
เหมือนกันทั้งสองผังอ่ะ
nó nè
เออ อร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้ยังปดจริงอ่ะ มันนึกหวานอยู่อ่ะ อร่อยไหม
Nè, cái gì mà nó tâm này cái này
No.
นี่นะคะขนุน อันนี้คือเพิ่งเอามาเมื่อกี้ อร่อยมาก
ừ.
ได้ตั้งคนตั้ง2 กิโลนะคะคนละ คือ ลูกหนึ่งก็มี4 กิโลกว่าเลยนะคะ4 กิโลไล่คนละ2 กิโล1 ขีดนะคะ คุ้มมากๆแต่ว่าเอาออกมาหนักมากๆเลยนะคะแบกออกมานี่
Nó xử lý đi hả? Để nó xử phản này.
แม่ปอกให้ <laughs> ปอกไม่เป็นแต่ก็อยากกินนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องคำพูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ